โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ตลาดทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของการ spoil ที่เพิ่งมีเข้ามาเร็วๆนี้เนาะว่าตัวละครซีซั่นสามเนี่ยจาก Garena เนี่ยจะเป็นตัวของชาร์ลอตนะครับร่างชุดอาจารย์เฟอร์โกเลียนร่างชุดอาจารย์แล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์ร่างชุดอาจารย์ใช่ไหมครับซึ่งสามตัวนี้จะเข้ามาแต่ผมมีเหตุผล ร้อยแปดพันเก้า เนี่ยนะครับที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยข้ามตู้นี้ได้ก็ข้ามไปเถอะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรมากขนาดนั้นในการทั้งใช้ฟาร์ม dungeon หรือว่า พี วี พี เลยด้วยซ้ำนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund เนี่ยผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับโอเคมา อ่ะอันดับแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆรู้ก่อนแล้วกันเนาะว่าตัวละครซีซั่นปกติเนี่ยนะครับที่เป็นชุดอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นอยู่ซีซั่นสี่ก็คือชาร์ลอตแจ็คเดอะริปเปอร์แล้วก็เฟอร์โกเลียนนะครับมันจะเป็นตัวละครซีซั่นสี่แต่ว่าซีซั่นสามเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าของเซิร์ฟ Garena เนี่ย spoil มาเนี่ยเป็นตัวละครพวกนี้ซึ่งตัวละครตัวเดียวที่ผมมองว่ามันใช้ได้จริงๆเนี่ยนะครับแบบจริงๆเลยคือตัวของชาร์ลอตร่างอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลหนึ่งเลยคือที่เราควรข้ามเลยคือมันใช้หลักๆได้แค่ตัวเดียวจริงๆนะครับที่แบบจะพอมีน้ำมีนวลนะนะแล้วก็เราสามารถใช้กุญแจเนี่ยในการปลดล็อกตัวละครของเขาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวละครชาร์ลอตเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำตัวของดาวก็ได้เพราะว่าถ้าทำเป็นสองดาวเนี่ยเราจะได้ เอส พี นะครับหนึ่งแต้มแค่นั้นเองใช่ไหมแต่ว่าตัวของชาร์ลอตมันเก่งเพราะอะไรเก่งเพราะตัวละครของเขาถึงระดับ แอล อาร์ ถ้าตัวละครชาร์ลอตถึง แอล อาร์ เมื่อไหร่นะครับแล้วตัวละครของเขาเนี่ยใช้คู่กับตัวละครที่เป็นสีฟ้าด้วยกันเนี่ยทั้งทีมเนี่ยเริ่มต้นเกมมาจะใบ้ศัตรูเลยทันทีเพราะฉะนั้นเซตทีมที่ดีที่สุดของ patch ต่อไปที่ตัวละครนี้จะเข้าก็คือตัวของโลตัสมาร์ทจูเลียสแล้วก็ชาร์ลอต ถ้าอีกฝ่ายไม่เล่นเซตแบบนี้เนี่ยผมว่ายากครับเพราะว่าถ้าโนเอลเจอเนี่ยเจอใบ้เลยเจอใบ้เลยหรือไม่ก็เล่นเป็นแบบว่าทีมจูเลียสโนเอลอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันแหละแต่อย่างที่บอกครับคือถ้าอีกฝ่ายมีมาร์ทเรามีมาร์ทมันจะไม่โดนสถานะผิดปกติตัวนี้แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายไม่มีมาร์ทเรามีมาร์ทแล้วอีกฝ่ายโดนใบ้ อีกฝ่ายก็จบเลยครับอ่ามันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็การโจมตีธรรมดาของชาร์ลอตเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้พันธมิตรเนี่ยได้รับ counter attack เลยนะครับประมาณนี้นะหรือว่าตอบโต้นั่นแหละนะครับ skill สองเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มตัวของพลังโจมตี พลังโจมตีเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้ แล้วก็ ultimate เนี่ยอย่างที่บอกครับเป็นการ buff ทั้งทีมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ทั้งทีมเนี่ยได้รับ buff ตอบโต้ เพราะฉะนั้นชาร์ลอตเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มาใช้แทนตัวของวิลเลียมอ่าหรือว่าหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทอง แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาจะเอาวิลเลียมเข้ามาใช้คู่กับชาร์ลอตร่างพัง เพราะว่าชาร์ลอตพังเนี่ยจะดีกว่าชาร์ลอตตัวของแบบว่าไอตัวร่างซีซั่นสี่หรือว่าซีซั่นสามของเซิร์ฟเราหรือก็คือร่างอาจารย์ใช่ไหมแต่อย่างที่บอกครับมันเลือกใส่ได้ตัวใดตัวหนึ่งและก็ตัวชาร์ลอตซีซั่นหกเนี่ยหรือว่าร่างพังเนี่ย เขาเป็นตัวละครที่ฟื้นฟู เอส พี เร่ง cooldown skill นะแล้วก็มันค่อนข้างครอบคลุมหลายอย่างมากกว่าเขาเลยเลือกที่จะเล่นตัวนี้ แล้วแทนที่จะเอาตัวชาร์ลอตอีกตัวหนึ่งเนี่ยแทนที่ด้วยตัวของอ่าตัววิลเลียมแทนประมาณนี้ เพราะฉะนั้น meta ต่อไปเนี่ยวิลเลียมจะตก meta แล้วเปลี่ยนเป็นตัวของชาร์ลอตแต่ถ้าชาร์ลอตซีซั่นหกมาชาร์ลอตตัวนี้ตก meta แล้วจะเป็นชาร์ลอตตัวนี้ แล้วทีมเนี่ยจะกลับมาใช้วิลเลียมเหมือนเดิมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เฟอร์โกเลียนเนี่ยมีคนใช้บ้างนะครับ แล้วก็ตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยจะมีคนใช้บ้างเหมือนกัน แต่มันไม่ค่อยคุ้มค่าในการทำเพราะว่าถ้าเราไปดู พี วี พี เนี่ย หรือว่าถ้าเราไปดูแบบว่าในโหมด Arena หรือว่าการลง พี วี อี เนี่ย คือแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นตัวละครสีเขียวใช่ไหมครับ แต่ แต่แจ็คอะนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าแจ็คอะมันเก่งไม่เท่าตัวของถ้าในการ พี วี อี นะ เก่งไม่เท่าไลอาครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการเนี่ยสังเกต meta ปัจจุบันนะครับ เห็นไหมอ่า เป็นจูเลียสนะครับ เป็นอ่าตัวของโนเอลซีซั่นห้านะ หรือว่าร่างฮาโลวีนนะเป็นตัวของชาร์ลอตซีซั่นหกใช่ไหมร่างพังแล้วก็ตัววิลเลียม อย่างที่ผมบอกครับ เขาเอาชาร์ลอตซีซั่นสี่ออกแทนที่ด้วยตัวชาร์ลอตซีซั่นหกแต่เอาวิลเลียมเข้ามาแทนนะ แต่ตอนที่ยังไม่มีชาร์ลอตซีซั่นหกเนี่ยวิลเลียมจะตก meta แล้วโดนแทนที่ด้วยตัวของชาร์ลอตนะมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับตัวละครที่ผมบอกแนะนำไปเนี่ยมันได้ใช้จริงๆนะแล้วก็เฟอร์โกเลียนเนี่ยก็มีคนใช้อยู่บ้าง แต่ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์อะนะครับมันจะต้องเล่นคู่กับทีมของมันจริงๆอ่ะถึงจะสามารถสู้กับตัวจูเลียสได้แจ็คเดอะริปเปอร์เป็นตัวสีเขียวเอามาชนะตัวสีฟ้าใช่ไหมแจ็คเดอะริปเปอร์ทำอะไรได้บ้างนะครับมัน stun ได้ มันโจมตีแรงมากๆ แต่ต้องใช้ระยะเวลานะครับ ทีมที่จะเอามาแก้ตัวของจูเลียสเนี่ยมันจะมีแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับมีตัวของมิโมซาร่าง เอส เอส อาร์ หรือว่าร่างชุดนักเรียนนะครับ แล้วก็มีตัวของลาเดสนะครับอ่าจะมีลาเดสนะครับ อ่าแล้วก็ตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับแล้วก็มิโมซาร่าง เอส เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเล่นเป็นตัวของอ่ารองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองนะครับแต่ว่ามันมาแบบ patch สิบเอ็ด เลยนะครับรองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองตัวนี้ อาจจะเป็น meta ในการชนะตัวของจูเลียสแต่ก็ยังสู้ยากอยู่ดีครับ อ่าหลักๆตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์อ่ะนะครับนี่เขาจะมี stack แบบว่าเมื่อถึงแบบว่าถ้าเป็นตัวของระดับ สอง ดาวเนี่ยมันจะได้ stack ตัวการคำนวณมาเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยมันจะบวกแบบพลังให้เขา แต่ว่าหลักๆตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์อ่ะมันจะเก่งก็ต่อเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติดตัวของเลือดไหล แล้วจะมีโอกาสติด stun ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับแล้วบวกอัตราเจาะเกราะให้เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์อัตราแม่นยำให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วได้รับสถานะการคำนวณ สถานะการคำนวณ stack ได้สูงสุด สาม ชั้น แล้วมันจะมาแรงตอนนี้ครับ แรงตรงที่เราใช้ skill ultimate เนี่ยใส่ศัตรูหนึ่งคนนะครับ สร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาสติด stun เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณนี้ อ่า เนี่ยเห็นไหมมีโอกาสติด stun ครับ แต่ว่าถ้าเรามีการอ่า stack การคำนวณเนี่ยเยอะๆเนี่ย stack สูงสุด ห้า ชั้นเนี่ย skill นี้จะโจมตีแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้ skill สองเนี่ยแล้วก็ stack จนครบ สาม ครั้งประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้จาก stack ตรงนี้แล้วก็ stack ตรงนี้ ถ้าเราไม่อัพแจ็คเดอะริปเปอร์ห้าดาวเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยน่าเล่นเลยด้วยซ้ำประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเฟอร์โกเลียนเนี่ยเล่นได้เฟอร์โกเลียนเนี่ยค่อนข้างเก่งเป็นตัวละครที่เอาไว้ล้าง barrier แล้วก็เอาไว้ติดสถานะตัวของไฟเผา หลักๆเฟอร์โกเลียนเนี่ยเขาจะใช้ตัวของเฟอร์โกเลียนคู่กับตัว ชามี่ร่างฮาโลวีนหรือก็ซีซั่นห้า ชามี่เนี่ยเป็นตัวละครโจมตีติดไฟเผาเหมือนกันนะครับ แถมยังสามารถระเบิดไฟได้ แล้วก็ stack ไปให้ตัวละครที่อยู่ข้างๆด้วย damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเล่นตัวของเฟอร์โกเลียนคู่กับชามี่ แล้วก็เฟอร์โกเลียนคู่กับตัวพวกแบบว่าอ่าไอตัว ฟาน่าร่างเทพสามตานะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเฟอร์โกเลียนเนี่ย อ่ะแล้วก็แมกนานะครับเฟอร์โกเลียนโจมตีธรรมดาติดไฟเผานะครับ skill สองเนี่ยโจมตีธรรมดาติดไฟเผาแถมยังล้าง barrier นะครับ skill สามเนี่ยนะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยได้รับ damage แรงขึ้นจากตอนที่เขาติดไฟเผา หนึ่ง ขั้นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ขั้นบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ขั้น damage บวก สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นการสร้าง damage แถมล้าง barrier เพราะฉะนั้นมันเหมือนเอามาเป็นตัวละครแก้โนเอลแต่ก็ยังสู้โนเอลยากอยู่ดีนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยก็พอเล่นได้นะครับเล่นได้เอามาตีบอสก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกคือ stack ไฟเผาอ่ะเฟอร์โกเลียนล่างที่มันเป็นร่างสีเขียวอ่ะก็ยังเอาไว้ตีบอสได้ใช่ไหมเอาไว้ผ่านด่านหอคอยหนึ่งร้อยได้ พวก stack ไฟเผาอ่ะเอาไว้ใช้ด่านหอคอยได้นะครับประมาณด่านหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปเจอตัวเวสโตร่างสีแดงอย่างเงี้ยคือใช้ได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเฟอร์โกเลียนก็ยังพอเล่นได้ แต่ว่าตัวของชาร์ลอตอะ ดีสุด เพราะฉะนั้นหลักๆเลยคือเราจะใช้ตัวกุญแจในการเปิดชาร์ลอตนะครับ แล้วก็ตัวแจ็คเดอะริปเปอร์อ่ะมันมีตัวละครที่เอามา เก่งกว่าเขาเยอะนะครับ ถ้าจะให้พูดเนี่ยผมมองว่าไลอาเก่งกว่าตัวแจ็คเดอะริปเปอร์ในการฟาร์ม dungeon มากๆ หรือว่าลง พี วี อี พี วี พี เนี่ยผมมองว่าใช้ลิสกับไลอาก็ยังได้นะครับลิสก็ยังเก่งมีอมตะนะครับ มันจะมีตัวละครล้างอมตะอยู่ตัวต่อไปก็คือเจเลออนนะครับอ่าเจไฟนั่นเองเนาะก็คือพี่ของเฟอร์โกเลียนนะครับ หลักๆเนี่ยตัวนี้ก็ยังเก่ง ผมคิดว่าก็ยังเก่งนะครับแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยถ้าเอามาเนี่ยต้องปั้นสุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายตีเดียว ปัญหาคือมันเป็นสายตีเดียวมันก็เลยติดปัญหาตรงนี้เฟอร์โกเลียนเนี่ยเอามาผมว่าเล่นได้นะเล่นได้อยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าถ้าจะให้ข้ามเนี่ยก็คือข้ามไปเลยแล้วก็ไปรออีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าจะให้เป็นไปได้เนี่ยผมมองว่าไปรอตัวละครนี้เลยดีกว่านะครับ เอ่อ นี่ซีซั่นห้าครับ ตัวของอ่าโนเอลล่างซีซั่นห้าหรือว่าล่างฮาโลวีนกับตัวชามี่เนี่ยนะครับค่อนข้างเก่งติด tier แบบ double S เลยนะครับ คือมันเก่งมากๆ ตัวนี้ลง พี วี อี ได้ลง พี วี พี ได้ แต่ว่าก็แบบว่าสู้โนเอลไม่ได้โนเอลเนี่ยเป็น tier เดียวกันกับตัวจูเลียสตัวฟาน่าล่างสามตานะครับ ตัวของอ่าโนเอลล่างชุดว่ายน้ำเลย คือมันเก่งมากๆ ตรงมันเป็นตัวละครที่สามารถลบ mana นะครับ ลบ buff อีกฝ่ายได้นะครับ คือมันเก่งมากๆใน พี วี พี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามาดูจากเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ตัวของร่างอาจารย์เนี่ย หรือว่าซีซั่นสามเนี่ยที่จะมาในการีนาเนี่ยนะครับ มันจะมาแบบตอนซีอ่า patch ที่ แปด ใช่ไหม แต่ว่าอีก สอง patch ครับจะเป็น patch ที่ สิบ ก็คือ patch ของตัวนี่แหละนะครับอ่าโนเอลกับชามี่นี่แหละนะครับ ก็คือรอตัวนี้ก็ได้เหมือนกันถ้าอยากเปิดนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างโอเค หรือไม่ก็ข้ามแล้วไปรอซีซั่นหกเลยก็ได้ ก็คือแมกนากับชาร์ลอตอันนี้เก่งมาก เก่งทั้ง สอง ตัวแบบโคตรอภิมหาเก่งมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆส่วนตัวผมคิดว่าตู้เนี้ย ใช้กุญแจแค่เปิดเอาตัวของ อ่าชาร์ลอตเนี่ย ผมว่าคุ้มแล้ว เพราะว่าอีก สอง ตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เฟอร์โกเลียนร่างอาจารย์เนี่ยก็โอเคนะครับ ก็โอเคเหมือนกันเพราะว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันอ่ะไอตัวแจ็คเดอะริปเปอร์อ่ะทั้ง พี วี พี หรือว่า พี วี อี อ่ะ ผมมองว่า พี วี พี มันก็สู้ลิสไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ส่วนใหญ่สายสีเขียวเขาก็จะใช้ตัวของลาเดสนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้จริงๆเลยก็คือเป็นตัว sup ก็คือยูโน่ยูโน่ล่างที่เข้าที่เข้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองนะครับล่างหล่ออ่ะยูโน่ล่างอ๋อยูโน่ล่างนี่เป็นสีแดงนะอ่ะแสดงว่าเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ซะส่วนใหญ่นะประมาณนี้ นอกนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อ่ะคือคือเฟอร์โกเลียนผมยังเห็นใช้ แต่ว่าตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์ผมไม่เห็นใช้ติด top เลยสักคนเดียว เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ค่อยน่าเอาเท่าไหร่แล้วกันนะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าใบกาชา มันมีจำกัดแล้วกัน ถ้าจะเปิดตู้สักตู้หนึ่งอ่ะ ผมมองว่าตู้ที่มันเป็น limited อ่ะ มันก็ควรเปิดแหละ แต่ว่าปัญหาคือตัวละครที่มันก็เอามาไม่ได้ใช้อ่ะ ก็ไม่ต้องเปิดดีกว่าผมว่าไปรอเปิดตู้ที่มันค่อนข้างโอเค อย่างเช่นตู้ limited ซีซั่นห้าที่เป็นตัวของอ่าโนเอลร่างฮาโลวีนใช่ไหมครับ แล้วก็ชามี่ร่างฮาโลวีนเนี่ยลงทั้ง พี วี อี นะครับ หรือว่าลงทั้ง พี วี พี ก็ได้อย่างเงี้ยมันค่อนข้างโอเคนะครับ ชามี่เอามาเล่นติดไฟนะครับ คู่กับตัวละครฟาน่าร่างสามตาเฟอร์โกเลียน หรือว่าแมกนานะครับ หรือไม่ก็ไปเล่นคู่กับตัวละครอื่นๆ ก็ได้ที่มีสถานะติดไฟ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าติดไฟเก่งสุดในปัจจุบันน่าจะเป็นแมกนาเพราะว่าแมกนาเนี่ยการโจมตีธรรมดานะหรือว่าการโจมตีใช้ skill ที่สองเนี่ยเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วมีโอกาสติดสถานะไฟเผาเนี่ยสองชั้น แล้ว ultimate นะครับโจมตีพร้อมล้าง barrier แถม damage จะแรงขึ้น ต่อเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะไฟเผาหนึ่ง buff เนี่ยแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็โดดเข้าไปทีหน้าหงายครับ แถมถ้าสังหารศัตรูตายได้เริ่ม turn อีกรอบหนึ่งเหมือนกับจูเลียสเลย เพราะฉะนั้นแมกนาเนี่ยมันจะติดอยู่ใน tier เดียวกันกับจูเลียสใน พี วี พี เลยก็คืออ่าถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะมีโนเอลร่างชุดว่ายน้ำแล้วก็แมกนาติด tier triple S สีเขียวเนี่ยจะมีตัวของฟาน่าร่างเทพสามตานะครับ อ่าแล้วก็สีฟ้าเนี่ยจะมี สองตัวก็คือตัวละครอ่าโนเอลร่างฮาโลวีนแล้วก็จูเลียสนะครับที่เป็น tier พี วี พี สูงสุดในปัจจุบัน มันจะมีประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าก็หลักๆเนี่ยมันก็ประมาณนี้แอสตาร่างครึ่งปีศาจเนี่ยเขาให้ tier ประมาณ tier S นะครับแต่ว่าก็ปัญหาคือมันไม่ได้มันมันเก่งครับแต่ปัจจัยในการเล่นมันเยอะมันต้องเล่นคู่กับทีมราชินีแม่มดเลือดต้องเหลือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสโดน one shot ตายได้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแอสตาเก่งจริงครับแต่อย่างที่บอกก็คือมันเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งพาหลายๆอย่างมันก็เลยไม่ได้ติด tier ที่แบบว่าสูงแบบสุดอะไรประมาณนี้อยู่ tier รองลงมาจากพวกโนเอลจูเลียสนะครับแล้วก็แมกนาอะไรประมาณนี้หลักๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วกันเพื่อนๆไหวยังไงก็เปิดนะครับส่วนตัวคิดว่าเอาแค่กุญแจเปิดชาลอตก็คุ้มนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยากเปิดไม่เปิดเนี่ยก็สุดแล้วแต่อันนี้คือผมแนะนำแบบจากใจจริงแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยถ้าการีน่าเนี่ยนะครับผมไม่ได้เติมต่อแล้วผมเติมแค่วันแรกเลย สี่พันแปดร้อย บาทผมไม่ได้เติมต่อเลยจนปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าให้ดูเนี่ยผมมีใบกาชาเนี่ยประมาณ สี่สิบ ใบแบบเก็บจากอีเวนต์อย่างเดียวนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยรวมๆกันเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรอไปเปิดทีเดียวเนี่ยอ่าส่วนตัวคิดว่าอาจจะไปเปิดเอาตัวของชามี่แล้วก็โนเอลล่างชุดฮาโลวีนเพราะว่ามันได้ใช้ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ด้วยถึงอาจจะ tier ไม่ได้สุดเท่าโนเอลชุดว่ายน้ำหรือว่าสุดเท่าจูเลียสก็ตามแต่ว่ามันก็ยังได้เล่นไงแล้วก็ไปเปิดเอาอีกทีนึงก็คือแมกนา อ่าซีซั่นหกนะครับร่างพังแล้วก็ตัวของชาร์ลอตแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยผมจะไปเปิดเอาตัวของฟาน่าร่างเทพสามตา แล้วก็ตัวละครอ่าราชินีแม่มด แล้วก็ไปเปิดเอาแอสตานะครับแค่นั้นเลยคือนอกนั้นผมจบ นอกนั้นผมจะข้ามหมดนะครับเก็บใบกาชาเก็บเพชรไว้รอเปิดพวกนั้นก็พออย่างเดียวนะครับนะแล้วก็จะเก็บยาวๆไปรอตัวของเจเลออนอ่าประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองพิจารณาการดูเองแล้วกันว่าตัวเองเนี่ยไหวมากน้อยแค่ไหนส่วนตัวผมไหวแค่นี้นะครับผมไม่ได้แบบว่าจะมาเติมต่อทุกอีเวนต์น่ะนะครับผมก็เลยคิดว่าการข้ามตู้อ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะนะครับบางทีเราก็ข้ามไปเถอะครับตัวละครซีซั่นแบบว่าบางตัวที่มันไม่ค่อยได้เก่งมากอ่ะถึงได้ก็ไม่ปั้นถึงได้ก็ไม่เล่นนะเพราะมีตัวอื่นเก่งกว่านะสุดท้ายในปัจจุบันน่ะ พี วี อี ในการลง dungeon น่ะสีเขียวนะเขาก็ยังใช้ไลอาครับเขาก็ยังใช้ไลอาในการเล่นเพราะไลอามันเก่งมากมันฟันทีเดียวดอกประมาณล้านเจ็ดสองล้านน่ะนะครับนะแล้วก็ตัวละคร พี วี พี เนี่ยไลอาก็ พี วี พี ได้นะแล้วก็ตัวของ List พี วี พี ได้แต่ถามว่ามันก็โอเคไหมที่จะเล่นตัวของ Jack the Ripper พี วี พี ก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันเก่งเหมือนกันแหละนะถ้าเราปั้นสุดนะแต่แต่แต่อย่างที่บอกอะถ้าเราไม่ใช่แบบสุลต่านหรือว่าวานที่แบบกูจะเติมทุกๆหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เปิดกาชาแบบทีละประมาณสองร้อย สี่ร้อยบางคนสุลต่านที่เป็นแบบยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายๆคนเนี่ยเปิดทีนึงหกร้อยใบเปิดทีนึงสี่ร้อยเปิดทีนึง หนึ่งพันหกร้อย เปิดทีนึง สองพัน ใบอ่ะไอ้เหี้ยคุณรวยขนาดนั้นไหมอ่ะหนึ่งร้อยใบอ่ะราคา สองพันหกร้อย บาทอ่ะผมมองว่าผมเก็บเงินอ่ะไว้เล่นอ่าตัวของ One Punch Man World ในวันที่สามสิบมกราคมดีกว่าผมรู้สึกว่าเชี่ยมันเป็นเปลืองเกินแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันแจกไม่ได้แย่กล้าพูดได้เลยว่าตัวของเซิร์ฟการีน่าเนี่ยแจกก็ไม่ได้แย่อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เติมอีกเลยนะและผมก็เก็บใบกาชาเรื่อยๆเนี่ยตอนเนี้ยมีประมาณสี่สิบใบแล้วกว่าตัวของชามี่กับตัวของโนเอลล่างชุดฮาโลวีนมาผมคิดว่าผมน่าจะเก็บได้ประมาณร้อยกว่าใบอ่าก็เปิดดูถ้าได้หนึ่งตัวได้สองตัวอะไรก็พออะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็อย่างที่บอกมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะเพื่อนๆลองพิจารณาดูกันเองแล้วกันว่าตัวเองเนี่ย เป็นสายไหนไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอยากได้ทุกตัวละครเหมือนเขาเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ทุกเกมนะครับเกมอ่า Black Clover M เนี่ยถึงจะเป็นเกมที่รู้สึกว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นค่อนข้างมากก็จริงเนี่ยแต่ผมมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ไม่เท่าสายเติมอยู่ดีครับเราไม่สามารถครอบครองได้ทุกตัวละครครอบครองได้ห้าดาวทุกตัวการ์ดกูต้องห้าดาวอย่าหวังครับข้ามได้บางตัวข้ามอย่างเช่นผมทำจูเลียสห้าดาวตอนนี้โนเอลผมสามดาวแต่ว่าถ้าผมได้ quest แมกนาโนเอลผมจะเป็นห้าดาวหลักๆผมรู้อยู่แล้วว่าตัวของโนเอลตัวของอ่าไอตัว จูเลียสเนี่ยปัจจุบันเขายังใช้อยู่เลยอ่ะถ้าเราไปดูเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะโนเอลจูเลียสร่างชุดอ่ะอ่าโนเอลร่างชุดว่ายน้ำแล้วก็จูเลียสอ่ะเขายังใช้อยู่เลยในปัจจุบันอ่ะคิดสภาพดูดิเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรเลยครับผมทำแค่สองตัวนี้ก็อยู่ยาวๆเลยนะครับเนี่ยเราทำแค่สองตัวนี้ก็อยู่ยาวๆได้เลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากส่วนตัวก็เลยคิดว่าทำสองตัวนี้เล่นมันยาวๆแค่นี้แหละนอกนั้นก็คือแล้วแต่งบประมาณของเรานะครับเพราะว่าผมเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าผมอยากเก็บเงินไว้เพื่อไปรออัดกับตัวของ One Punch Man World อีกทีหนึ่งเพราะว่าเกมนั้นมันแปลกใหม่สำหรับผมไงเพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมานานแล้วอ่ะนะครับตอนนี้ประมาณเจ็ดเดือนครึ่งแล้วอ่ะมันก็มีเบื่อๆบ้างแต่ว่า One Punch Man World เขาเปิดเป็นแบบ global server เลยก็คือเจอกันทุกทั้งโลกเลยเปิดพร้อมกันน่ะไทยเปิดพร้อมกับประเทศอื่นๆพร้อมกันเพราะฉะนั้น patch มันก็ run ไปพร้อมกันมันไม่มีแบบว่าเราเคยเล่นจีนมาก่อนอะไรเงี้ยมันไม่เคยนะครับมันเปิดทีเดียวพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันจะเซอร์ไพรส์ทุกรอบที่มีตู้ใหม่มาตลอดเข้าใจไหมนะหลักๆจะประมาณนี้แหละกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองพิจารณากันดูเองแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ